คุณคะดอกไม้แบบนี้เนี่ยมันเป็นกิฟต์ของขวัญทั่วไปที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าดอกที่มี
ทองแท้แล้วคนที่สร้างเรื่องคนแรกมันต้องรับผิดชอบใช่หรือไม่ผมก็ถามแค่นี้ วันนี้ถ้าผมไม่มาไม่ออกรายการผมรู้แล้ววันนี้ออกมาจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆผมมาเพราะผมบริสุทธิ์ใจผมมาเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมถูกต้องผมมาเพราะผมรู้ว่าทองที่ร้านผมทองแท้ แต่คนทำคลิปลงคลิปไม่หยุด กล่าวหาไม่หยุด
ก่อนหน้านี้ นี่เคยรู้จักกับคุณ
ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวใดๆเลยค่ะ
ไปขายที่ร้านตอนที่ผมมาเนาะเขาขายได้หมื่นประมาณหมื่นนิดๆ ขายทองบวกความเชื่อของขลังหรือว่าเป็นทองเพียวๆ
ต้องยกตัวอย่างนะครับทองมันมีหลายประเภททองมีตั้งแต่ทองรูปพรรณมีหลายลายนะครับมีทั้งปีเสียมีตาไข่นะครับและก็มีหลายหลายสิ่งหรือท้าวเวสนะครับ คือมันบวกความเชื่อไปด้วยนะครับความศรัทธาไปด้วยและมันเป็นทองคำ ความเชื่อความศรัทธาตรงนี้มันวัดมูลค่าไม่ได้นะครับขนาดพระสมเด็จหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีมูลค่าแล้วแต่คนพึงพอใจซื้อผมพูดตรงนี้นะครับมันเป็นความพึงพอใจซื้อแต่วันนี้ผมบอกว่าลูกค้าบอกว่าตอนที่คนเสียหายนะครับบอกว่าฉันฟังน้ำหนักนึกว่า1 บาท พอฟังน้ำหนัก1 บาทเอาอย่างนี้ละกันพี่เพื่อความสบายใจไอ้ส่วนที่ผมผิดผมยอมรับกับสคบว่าอันไหนผิดก็ว่าไปตามผิดตามกฎหมายแต่ถ้าพี่ไม่ได้ฟังอย่างที่ผมอธิบาย ผมคืนให้เต็มจำนวนครับถ้าเพราะคนที่บอกว่าปีเสียเนี่ยฉันนึกว่าซื้อไป1 บาทถูกไหมครับวันนี้ผมก็แสดงความรับผิดชอบไปแล้วว่าสิ่งที่ผมรับผิดชอบนั้นไม่ใช่ผมเอาเงินซื้อแต่ผมตั้งใจมาให้จริงๆผมเสียหายไหมผมเสียหายไปแล้วไม่มีอะไรที่ต้องเสียแล้วนี่ผมเสียทั้งเงิน
ใช่
ครับ
เสียทั้งชื่อ
เสียชื่อเสียงหมดเลยตอนนี้
ตอนนี้ขออย่างเดียวครับทุกคน ขออย่างเดียวอะไรรู้ไหมครับช่วยหน่อยครับช่วยเอาความจริงมาคุยกันว่า หลายๆคนไม่กล้าออกมาเลยเชื่อไหมครับว่าคนที่เคยซื้อทองจากร้านผมอ่ะเนี้ยเขาบอกว่าให้กำลัง รักในอาชีพของผมผมรักในงานบริการของผม ผมวานละผมขอเรียนว่าอยากมีลูกค้าผมไม่อยากมีลูกค้าแค่วันสองวัน
ณตอนนี้พี่มั่นใจไหมว่าที่ไลฟ์สดไปไม่รู้กี่ ครั้งเนี่ยเราปริมาณทองบอกชัดเจนไหมฮะ
ต้องบอกปริมาณต้องบอกน้ำหนักก่อนราคาอยู่แล้วค่ะ
คือ บอกชัดเจนครับแต่ถ้าเป็นความผิดพลาดตรงที่ว่าตอนจังหวะเข้ามาในไลฟ์
แต่ไลฟ์มัน4 ชั่วโมงอ่ะบางคนอ่ะไม่ได้มาฟังช่วงเราบอกน้ำหนักมาเข้ามาปุ๊บแล้วโอนเลย
อาจจะมีอันนั้นต้องเข้าใจว่าผมก็รับผิดชอบตรงที่ว่าถ้าเข้ามาไม่ทันต่อจากนี้ถ้าพี่ฟังราคาไม่ทันหรือน้ำหนักไม่ได้ผมพูดตลอดผมจะพูดว่าตลอดพี่
ใช่
พี่อย่าเพิ่งซื้อเพราะซื้อไปมันมีปัญหาหนึ่งเลยเพราะว่าพี่คิดเอาเองว่าน้ำหนักทองมัน1 บาทหรือเท่าไหร่แหละตอนนี้ไม่เอาแล้วตอนนี้เราจะขึ้นกันชัดเจนแล้วนะครับเพราะรายละเอียดสมมติเราซื้อของใน TikTok ตะกร้ามัน ได้ถูกไหมครับซื้อของ TikTok และใน TikTok เองเนี่ยเขาก็ support ลูกค้าซื้อ ประทับใจไม่ตรงตามปกเขาก็คืนเงินเต็มจำนวนถูกไหมครับวันนี้เหมือนกันครับระบบ ยากที่เอาเปรียบผู้บริโภค อีกทางเลือกหนึ่งกับอีกหลายๆร้าน ไม่จำเป็นต้อง
เอามาเค
ที่เราพูดเนี่ยไม่ชัดนี่ที่เขาลูกค้าที่มาทั้งหมด
ใครมีปีเสียเนี่ยสามารถเอามาคืนกันได้เลย
ใช่ครับปีเสียรุ่น8ตัวเนี่ย
ครับ
ที่มันมี
และอย่างที่
ครับ ให้เพิ่ม ครับ
จะให้เขาเพิ่ม
ใช่ครับ
อ่ะ
เพิ่มปาไม่ได้เอาแต่หน้าในหน้าไลฟ์ทีวีไม่ได้หลังบ้านอย่างเดียวหน้าบ้านผมเอาให้หมดคือให้ความจริงใจ ไม่ใช่รับปากแค่หน้าพี่หนุ่มพี่หนุ่มไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ ยุติธรรม แม้จะผิดจะถูก เป็นพันไอปีที่แปด ผมขา ด้วยความเข้าใจ ว่า มอ่ะก็ว่า ปีเสีย8ตัวให้ จำนวนนะครับพร้อมของแถมให้ครบมาให้ผมนะเพราะว่าไม่งั้นผมไม่รู้ว่าใครได้อะไรไปบ้างพี่หนึ่งไหมต่อให้มันแตกหักอะไรก็ต้องเอามา
แสดงว่าปริมาณทองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
มันมีอย่างนี้ด้วยครับ ขอดูประวัติ
แต่ก็ซื้อปี64นะ
64 64อ่ะถ้าไม่มี
65ครับ
ครับอันนี้ ได้ไป
ถ่ายเอาเต็มเซ็ตกลับมานะคะ
ใช่ครับไม่งั้นเราก็ จะ ได้ที่จะปฏิเสธ
ใช่
มีข้อสงสัย
หลังจากนี้การสด
จะได้ฟังประโยคนี้บ่อยมาก ไอ้โจรแสนหลายแสนด้วยในแต่ละวัน เยอะมากเลยนะคะบางท่านโอนกันหมดตัวเลยนะโอนแล้วโอนอีกเพราะมันหลอกสแกนอ่ะ
คือพอคนบางคนเข้ามาในจังหวะที่เหมือนพูด
อ่า
โดนด่าอันนี้ผมเข้าใจในเจตนาของคนฟังได้ผมเองก็ไม่ได้บอกปกป้องเมียเขาก็ตั้งใจเจตนาที่ดีเพราะว่าตอนนี้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเราไปหลอกคนว่าให้โอนเข้าบัญชีนายนางสาวเราเตือนตลอดนะครับว่า
ใช่ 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 เยอะมากค่ะเรามีหลักฐานด้วย
เราเปิดร้านทอง ใช้บัญชีบริษัท อยู่ในมือท่านอยู่ในกระเป๋า ถึงเอาตังค์ไปให้โจรความหมายแค่นั้นทีนี้บอก
แล้วลูกค้าก็จะบอกว่าทำบุญมันไปอะไร ไม่ได้
ไม่ได้ทีนี้การว่าเขาเข้าใจผิดแล้วเห็นว่าลูกค้ามาซื้อของกับเราก็คุณโง่เองมาซื้อไม่ใช่แต่นี่วันนี้เขาเจตนาก็หนึ่งดีแล้วครับได้ปรับจูนความเข้าใจว่าเจตนาที่คุณตั๊กพูดไปนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงคน
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่ เตือนภัยมิจฉาชีพ
ไอ้มิจฉาชีพเนี่ยที่มันกำลังหลอกเราอยู่
ซึ่งต้องดูเลยว่าตั๊กเป็นคนที่โดนมิจฉาชีพหลอกและสร้างเพจปลอม TikTok ปลอม และ สารของตั๊กอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าตั๊กโดนหมายศาลหมายเรียกเยอะมากในเรื่องของโอนเงินให้มิจฉาชีพเสร็จแจ้งความเราแล้วเราก็เลยจะพูดกับลูกค้าคะเงินอยู่ในบัญชีอย่าโอนให้ใครง่ายๆก่อนเช็คก่อนโอนเสร็จพอตั๊กไปสั้นๆว่าลูกค้า
แม่ตั๊กคิดว่าเรื่องทั้งที่เกิดขึ้นฮะโดน
เห็นเมื่อวานทนายเดชาบอกว่า
ตั๊กไม่ได้บอกทนายเดชาว่าตั๊กโดนกลั่นแกล้งตั๊กปรึกษาจริงแต่ตั๊กไม่ได้พูดว่าตั๊กโดนกลั่นแกล้ง เขาถามว่ารู้จักกับแพรรี่ไหมตั๊กบอกตั๊กไม่รู้จักตั๊กบอกไปแค่นี้คือตั๊กไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่กับสตางค์เนี่ยตั๊กก็ไม่รู้จักแต่มีการโชว์ใบรับประกันของตั๊กแบบนี้ มันเสียหายแล้วตั๊กก็ไม่เข้าใจว่า แคปไปเรียบร้อย ในส่วนที่ตั๊กผิดอ่ะเดี๋ยวตั๊กให้กระบวนการยุติธรรมก็ตัดสินแต่ในส่วนที่
ว่าผิดหรือถูกว่าผิดตอนนี้ยังบอกไม่ได้
ตัดสินว่าผิดหรือถูก แต่ ในส่วนที่มีการ ทำให้รู้ว่าเป็นร้าน ที่รับผิดชอบเหมือนกัน นะคะหลังจากนี้ทุกอย่างเราก็ให้กฎหมายตัดสินดีกว่า
แสดงว่าคุณสตางค์จะถูกดำเนินคดี
อันนี้ไม่รู้แล้วแต่ว่าเข้าข้อกฎหมายของเพราะว่าตอนนี้คือผมเป็นหนึ่งต้องฟังว่าคุณตั๊กเป็นจำเลย
อันนี้ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่รู้เขา ใช่
คือโจทย์ ที่ฟ้องผมวันนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทั้งภาพมันเป็นกฎหมาย ให้ความเป็นธรรมไม่งั้นเรา มีแรงในการออกมาคุย เล็ก โดนด่าโดนว่าโดนบอกว่าปลอมเพราะ